นิทานเรื่องกบผู้ชนะ นานมาแล้ว ริมหนองน้ำแห่งหนึ่ง มีฝูงกบจำนวนมากอาศัยอยู่ และในวันที่ฟ้าสวยแดดใส ได้มีการจัดการแข่งขันปีนต้นไม้ใหญ่ ริมหนองน้ำแห่งนี้ขึ้นมา ว่าถ้ากบตัวใดปีนไปถึงยอดไม้ได้ จะได้รับรางวัล โดยการได้พื้นที่อยู่อาศัยถาวร ที่มีแมลงตัวเล็กๆจำนวนมากในบริเวณนั้น เรียกได้ว่า กบผู้ชนะตัวนั้นจะมีอาหารอุดมสมบูรณ์กินไปจนตาย มีชาวกบทั้งหนุ่มสาวแก่เฒ่าจำนวนมาก สมัครเข้าร่วมการแข่งขัน ท่ามกลางเสียงเชียร์อื้ออึงของเหล่าชาวกบ จริงๆแล้วเจ้าหัวหน้ากบที่เป็นคนคิดการแข่งขันนี้ขึ้นมา รวมถึงสมัครพรรคพวกของมันนั้น คิดอยู่เสมอว่า ในการแข่งขันครั้งนี้ ไม่มีผู้ชนะแน่นอน และพวกมันจะได้เสวยสุข นอนกินแมลงกันไปตลอดชาติ และเพื่ออ้างความชอบธรรมบังหน้าในสังคมกบ ข้าเชื่อว่า ไม่มีกบหน้าไหนจะตัวเล็กตัวใหญ่ปีนขึ้นไปได้หรอก เพราะมันสูงออกขนาดนั้น เจ้าหัวหน้ากบกล่าวกับลูกน้อง พร้อมเปล่งเสียงร้องหนึ่งครั้งเพื่ออวดภูมิ จริงๆของลูกพี่ ไม่มีกบตัวไหนทำได้สำเร็จได้แน่นอน มันยากออกขนาดนั้น ใครปีนขึ้นไปเดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็ตก เจ้ากบสอพลอรีบออกความคิดเห็นบ้าง และหัวเราะอย่างลูกสมุนผู้ร้ายในหนัง ในที่สุด การแข่งขันก็เริ่มขึ้น กบมากมายที่เข้าแข่งขัน ก็เริ่มต้นปีนป่ายขึ้นต้นไม้กันอย่างชุลมุน เพียงเวลาไม่นาน กบตัวแล้วตัวเล่า ตกลงมาจากต้นไม้เป็นระยะระยะ จนสุดท้ายเหลือเพียงเจ้ากบหนุ่มตัวหนึ่ง ที่ปีนป่ายขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างไม่ยอมแพ้ ค่อยๆกระดึบกระดึบขึ้นไปทีละน้อย ท่ามกลางเสียงเชียร์ที่เงียบไปก็เริ่มดังขึ้นดังขึ้นอีกครั้ง เวลาเกือบเย็นย่ำ เจ้ากบผู้ไม่ยอมแพ้อุปสรรคก็ถึงยอดไม้จนได้ และเสียงโห่ร้องของฝูงกบที่เชียร์อยู่ข้างล่างก็ดังปานแผ่นดินถล่ม เมื่อเจ้ากบผู้ชนะลงมาถึงข้างล่าง ท่ามกลางการดีใจของชาวกบ และยังไม่ทันจะหายเหนื่อย ก็มีกบหลายตัวรีบเข้าไปถามถึงเคล็ดลับ ว่าทำไมถึงปีนขึ้นไปถึงยอดไม้ได้สำเร็จ เจ้ากบผู้ชนะส่ายหน้าด้วยรอยยิ้มและส่งเสียงแบะแบะเป็นคำตอบ ใช่แล้ว เจ้ากบตัวนี้ มันเป็นใบ้และหูหนวก มันไม่ได้ยินคำพูดอะไรทั้งสิ้น ตอนที่มันปีนป่ายสู่ความสำเร็จนั้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมุ่งมั่นที่จะไปถึงจุดหมาย และความสำเร็จของคนเรานั้น ไม่ควรฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบ หรือสิ่งที่ตัดทอนกำลังใจของเรา เราต้องเชื่อมั่นตนเอง เพื่อความสำเร็จที่จะมาถึง หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ